นี่ครับ สวัสดีครับ นี่เราก็ มาอยู่ที่เช็คหัวฉีดนะครับ ดูเครื่องมืออลังการมากเลย เครื่องนี้เกือบล้านนะครับ ห้องนี้ประมาณ เกือบ โอ้โห2 ล้านอันนั้นล้านกว่า ตีไปห้องนี้ ล้านต้นๆนะ ล้านปลายมั้งเพราะว่าตัวนี้ด้วยไม่ได้ เพราะว่าเครื่องห้องนี้เยอะกว่า ตีไปประมาณล้าน กว่า ห้องนี้อีกตีไปรวมห้องรวมอะไรก็โอ้โห2 ล้านครับ2ห้องนี้ตีไปเกือบ2 ล้านกว่านะครับ แต่ไม่รู้ว่า2 ล้านเท่าไหร่ ตัวนี้จะ คลิปแรกที่ว่าถ่ายตัวนั้น นี่ครับอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับคอมมันเร็วนะครับข้างหน้าเป็น ข้างหน้าจะเป็น ตัวธรรมดานะครับ
ว่าเช็คหัวฉีดแล้วหมดไป 3,000 แล้ว แล้วก็ว่าไปบอกต่อ
เนี่ยเครื่องตัวนี้ เหมือนเอาเพิ่งทำห้องเสร็จใหม่เลยว่ะ ช่างเอ็มอันนี้เครื่องนี้กี่วันแล้วเนี่ย
อยู่รถอยู่หลังบ้านใช่ไหม
เพิ่งวันที่สอง
ฮะ
เพิ่งวันที่สอง
โอ้โห
รถอยู่หลังบ้าน
เครื่องนี้วันที่สองครับ วันที่สอง ใหม่ๆสดๆเลย โอ้โห ใหม่ๆเลยเครื่องใหม่ๆวันที่สองอันนี้นานแล้วครับวันที่สองครับ โหยังเด็ดเลยอะ แต่ผมไม่อยากเข้าไปดูข้างในครับ ให้ดูข้างนอกครับดูข้างนอก นี่ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ อย่างเด็ดเลยเนี่ยเห็นไหม อุปกรณ์จับนู่นนี่นั่น <coughs> คือยังประกอบไม่เสร็จนะครับยังมีเครื่องเนี่ยพวกตัวนี้ ยังอยู่ข้างนอก มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ ช่างเขารู้เนาะ โอ้โห นี่น่าจะกำลังเซตข้อมูลอยู่ครับ ดูดิ นี่ให้ดูแค่ข้างนอกครับข้างในผมไม่อยากเข้า แต่รู้สึกว่า เครื่องนี้น่าจะ เครื่องนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด มันก็จะเช็ค ได้เยอะ ข้อมูลอยู่ในคอมพิวเตอร์เป็นระบบคอมแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรนะกราฟออกมาจากศูนย์ค่าศูนย์อะไรเงี้ยคือเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับโดยตรง นะครับโดยตรงเลย นะครับ บางร้านคุณไม่เห็นว่าเป็นเครื่องแบบนี้ นี่ครับ การที่เช็คหัวฉีดนะครับ บางร้านก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะ เช็คแบบธรรมดา เช็คแบบไฟฟ้าจริงอยู่แค่ฉีดคือไม่มีเครื่องครบแบบนี้ไง คือจะไม่มีเครื่องครบแบบนี้อันนี้คือสุดนะแต่ก็ไม่รู้ว่าสุดจริงหรือยังไงผมก็ไม่รู้เรื่องระบบนี้เนาะพูดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยนะครับแต่ ตามที่เคยได้ทำ หัวฉีดนะครับ ก็ ปกติช่างจะไม่ให้ถ้าเป็นคนไม่สนิท จะเดินมาถ่ายแบบนี้ไม่ได้ จะเดินมารีวิวอย่างนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็ยังไงอะ ช่างอนุญาตอันนี้ผมขอนะครับก็เลย นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ อยู่ที่อำเภอสระแก้วนะครับอำเภอสระแก้วเส้นที่จะไปกบินนะครับ เส้นที่จะไปกบินบุรี สามารถ ถอดส่ง มาได้ครับ ถอดส่งมาได้ ถอดส่งมาให้ได้ก็จะมีทาง เสมียน นี่ก็จะเป็นตัวเช็ค มันจะมีข้อมูล ค่าออกมาเท่าไหร่ อย่างเป็นพวกรถแต่ง รถคอมมันเร็วรถจูน มีราคาแบบธรรมดาก็มีราคาพอใช้หรือราคาแบบจบ ก็มีสอบถามกันขึ้นมาได้ครับสอบถามขึ้นมาได้ ช่างเอ็มยินดีบริการนะครับ นอกสถานที่ใกล้ไกล ไม่รู้อะเงินถึงก็ไปถึงอะ ถ้าเงินไม่ถึงก็คงจะไปไม่ถึงอะ คือสุดจริงอะเครื่องเนี้ย มีค่าหัวฉีดออกมาว่า ฉีดเท่าไหร่อะไรยังไงต้นเป็นยังไงปลายเวลาเรากด ไปยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็มีช่างผู้ชำนาญ นะครับ อยู่ในนี้น่าจะเปิดนานแล้วครับเพราะว่า ถ้าไม่สุดจริงๆช่างคงจะไม่ซื้อเครื่องประมาณ 8-9 แสนหรอก เนี่ย เครื่องมือหากินนะครับเครื่องมือหากินก็ต้องซื้อ นะครับต้องซื้อ อันนี้เขาเรียกเครื่องอะไรช่าง
แท่นเช็คหัวฉีดยี่ห้อฮักกิ
อ๋อเช็คค่าหัวฉีดใช่ไหม
แต่ว่าไม่100%ไม่เหมือนสองแท่นนู้นกับแท่นนู้นอันนี้แค่เบื้องต้นว่ามันเสียมากเสียน้อย
อ๋อ คือ อ๋อเสียมากเสียน้อยเราเช็คตัวนี้เสร็จแล้วก็ไปซ่อมตรงนู้น
ซ่อมเสร็จแล้วก็ขึ้นแท่นจริงๆแท่นใหญ่นู้น
อ๋อแท่นใหญ่
แท่นแท่นโต้ของทางเนี้ยต้องขึ้นแท่นนู้น
ผมต้องขึ้นแท่นไหนแท่นนี้
แท่นนี้ใช่
อันนี้คือของตัวคอมมันเร็ว
ใช่ครับ
โอ้โห สุดจริงและมีเครื่องใหญ่ฝั่งนู้นอีก
เช็คปั๊มด้วยหัวฉีดด้วย
ปั๊มด้วยหัวฉีดด้วย
ใช่
ราคาก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันที่นี่แล้วกัน
ได้ครับ
ก็เบอร์โทรก็ตามที่โอ้โห ของผมก็อย่างสี่หัวนี่อยู่ประมาณ2 ชั่วโมงได้ไหม
ได้
ถ้างาน ไม่เยอะก็ประมาณนี้
ใช่ใช่ครับ
ประมาณ2 ชั่วโมง ก็อันนี้ผมมารอหรือว่าก็ส่งมาก็ได้เนาะช่างเนาะ
ใช่ครับส่งมาก็ได้
ส่งใส่พัสดุแต่ต้องห่อดีๆนะ ผมบอกไว้เลยหัวฉีดเวลาส่งมาต้องห่อมา ดีๆหน่อย เพราะว่าขนส่งกับเรามาเองมันไม่เหมือนกันเด้ ขนส่งนี่คนละอย่างกันเลย อ๋อนี่เขาจะเช็คค่าอยู่นี่ก่อน หัวที่สี่
เอ้ยลบ เอาพี่เติ้ล
อยู่นี่คือยังไงคือ สั่งแบบเพิ่มน้ำมันได้ ต้นปลายนี่ได้หมดใช่ไหมช่าง
ครับผมของใหม่ได้แล้ว
ของใหม่ครับเพราะว่าแต่ถ้าเราเอาของเดิมมาทำ step นี้ไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนยกชุดเลย ดีมากเลยห้องแอร์ทางนู้นอันนี้เครื่องใหม่ครับเครื่องใหม่ให้เห็นแค่นี้ก็พอแล้ว อยากทราบราคาไหม <laughs> เกือบล้านครับตีไปเอาล้านเลยไปเอาห้องด้วย
อืม
แอร์ด้วย ล้านหนึ่งมั้งห้องนั้น อยู่ในห้องนั้น ห้องนี้ไม่รู้ว่ากี่ล้านเนี่ยโอ้โหเนี่ยสุดจริงๆครับเครื่องตัวนี้ คือมันมีค่าบอกมา อยากจะเอาแบบเดิมๆก็ได้เนาะช่างใช่ไหม เดิมๆก็ได้แต่ผมรถผม remap ครับ ต้องอีก step หนึ่ง ก็ใครสนใจก็ อยู่ที่ สระแก้วนะครับสระแก้ว ชื่อเฟซอะไรนะช่างเฟซช่าง ชื่อตามร้านเลยไหม
ครับตามร้านเลย
ร้านเสริมดีเซลเลยใช่ไหม
ครับผม
พิมพ์ปุ๊บขึ้นเลยใช่ไหม
ครับ
โอเคครับร้านเสริมดีเซลก็จะขึ้นมาเลย เดี๋ยวผมจะไปถ่ายข้างนอกให้ดูอีกทีนึง
นก
อันนี้ก็หัวฉีดของ 1.9 นะครับ มันเขาเรียกว่าอะไรนะ หัวมันแตกเห็นไหม เห็นไหม รูมันจะเนี่ย มันจะเล็กแล้วก็ใหญ่ เนี่ย เขาเรียกอะไรหัวแตกปลายใช่ไหม
ปั๊มเป็นเฟอร์
อ๋อ เรามองตาเปล่านี่ไม่เห็นนะ ไม่เห็นเรามองตาเปล่านี่ไม่เห็นเลยต้องใช้กล้อง ไว้ซูม คืออุปกรณ์นี่ถึงมากเลยสุดยอด เนี่ย อันนี้คือชุด
ไม่พี่
เช็คค่าอันนี้ออกจากหัวฉีด2อัน แล้วก็ออก โอ้เครื่องมือสุดยอดครับ เหมือนกันกับรถมีกรอง2ตัวมีนู่นนี่นั่นแล้วก็มี
มีกองมีปั๊มมีหมด
เซ็นเซอร์ท้ายราง มีหมดเลยเหมือนรางรถเราเลยเนี่ย
ใช่
เหมือนกันเลยมี
ปั๊มอยู่ข้างใต้
ปั๊มอยู่ด้านล่างนี่เห็นไหมปั๊ม เหมือนรถกระบะเหมือนรถทั่วไปอะพูดง่ายๆโอ้โหสุดยอดเลย เครื่องมือทันสมัยมาก แล้วก็มาเช็คค่าคอมพิวเตอร์ฝั่งนี้นะครับโอเคครับใครสนใจก็ โทรสอบถามตามนี้เลยแล้วก็ชื่อเพจนะครับชื่อเพจเอ้ยไม่ใช่ชื่อเฟซก็น่าจะประมาณนี้ ลองพิมพ์มาดูแล้วกันแล้วก็โทรสอบถามกันได้นะครับเครื่องมือเขาทันสมัยกันจริงๆนะครับสุดยอด นะครับเครื่อง ธรรมดาก็จะอยู่ด้านนอก ก็ตามนี้ครับเปิดบริการจันทร์ถึงเสาร์ นะครับ เปิดบริการจันทร์ถึงเสาร์ เปิด 8:30 ถึง 17:30 นะครับหยุดก็อยู่ประมาณ วันอาทิตย์นะครับหยุด วันกระเดิก ถ้ายังไงก็โทรมาล่วงหน้าได้นะโทรมาล่วงหน้าได้โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้รอกันคลิปต่อไปแล้วกันสวัสดีครับ